จะเป็นตายร้ายดีก็เป็นไป ขอป้องกันเอาไว้ให้สุดฤทธิ์กลับมาพบกับทรายในโฆษกทรายตามสบายพัก วันนี้ทรายจะพาทุกคนมาเติมเต็มความรู้ แล้วก็มาทำความรู้จักกับพวกเราทุกคนว่ากว่าที่พวกเราจะมีชาติที่สุข แล้วก็สงบอย่างทุกวันนี้ พวกเราผ่านเรื่องราวอะไรกันมาบ้าง ครั้งนี้ทรายขอย้อนเรื่องราวกลับไปประมาณ 250 กว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นครั้งที่คนไทยเสียกรุงศรีอยุธยาเป็นครั้งที่2ให้กับพม่าจากเหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างความเจ็บปวดให้กับพวกเราเป็นอย่างมาก และเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้พระเจ้าตากตัดสินใจฝ่าวงล้อมพม่า และสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี ก่อนที่พวกเราจะไปรับชมเรื่องราวสายอยากจะให้ทุกคนลองจินตนาการดูสักนิดนึงนะคะ ว่าถ้าเรากลับไปอยู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยช่วงเวลาที่บ้านเมืองกำลังจะล่มสลายข้าวปลาอาหารมีอยู่อย่างจำกัด แล้วก็ถูกลายล้อมไปด้วยข้าศึกที่กำลังจะเอาชีวิตของเรา เราจะดำรงชีวิตอยู่ยังไง ถ้าเราไม่มีผู้กล้าอย่างพระเจ้าตาก และทหารผู้เสียสละทุกๆนายในวันนั้น วันนี้ประเทศชาติจะอยู่ยังไง ย้อนเวลาไปสู่ยุคปลายกรุงศรีอยุธยาก่อนกรุงแตกในตอนที่1กันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่บัวขาว งั้นเข้าเลยแล้วกันนะครับ คือผมอยากทราบว่าทำไมพระเจ้าตากเนี่ยครับต้องยกทัพไปไกลจนถึงจันทบุรีด้วยล่ะครับ
เออใช่
เรื่องนี้ง่ายมาก แต่เดี๋ยวขอโหลดข้อมูลก่อน พออยู่ในคอมแล้วมาลิงก์ข้อมูลง่ายมาก ได้ละ ก่อนอื่นต้องปูพื้นก่อน ก่อนจะตอบคำถาม ในสมัยอยุธยาตอนปลาย ปีพ.ศ. 2310 ปีที่กรุงแตกนั่นแหละ สมัยก่อนหน้านั้น เวลาข้าศึกยกทัพมาตีอยุธยา มาถึงก็ล้อมเมือง ทางอยุธยาก็กวาดต้อนผู้คน ข้าวปลาอาหารเข้าเมือง ปิดประตูแน่น เอาปืนใหญ่ยิงต่อสู้ ใช้แผนตั้งรับเต็มรูปแบบ เคยเล่นเกมตีป้อมกันใช่ไหม
เคยครับ
เคยครับ
นั่นแหละ เราเข้าป้อมยิงสวนอย่างเดียวไม่ออกมาปะทะ
แต่ยิงนานๆเนี่ยก็กระสุนหมดได้นะครับพี่
ไม่นานหรอก อยุธยามีสภาพเป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำล้อมรอบเหมือนเกาะ พอน้ำมาถึงปั๊บ เป็นไง
ท่วมสิครับ
ถูกต้องนะครับ พอน้ำท่วมข้าศึกทนไม่ไหว ก็ยกทัพกลับไปเอง กลับไปก่อนกระสุนเราจะหมดซะอีกอะถ้ายังไม่กลับ เดี๋ยวกองทัพจากพิษณุโลก กำแพงเพชร นครสวรรค์ ก็ยกกันมาช่วยรุมตีทั้งนอกทั้งใน เป็นไง แผนเจ๋งไหม
แหม บรรพบุรุษของเราเนี่ยก็ฉลาดใช่ย่อยเลยนะครับเนี่ย
แต่แผนดีๆ ใช้บ่อยๆข้าศึกก็รู้ทัน
ยังไงครับ
คราวเสียกรุงครั้งที่สองคราวนี้ข้าศึกเปลี่ยนแผน
ยังไงเหรอครับ
คราวนี้ข้าศึกใช้แผนคีมหนีบยกทัพมาสองทาง ทางเหนือก็ตีกวาดลงมาทีละเมืองทีละเมือง ทางตะวันตกก็เข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์สองทางนัดมาเจอกันที่อยุธยา
แต่เรายังมีแผนน้ำท่วมอยู่นะครับ
ใช่ แต่ข้าศึกก็รู้เหมือนกัน คราวนี้ข้าศึกเตรียมตัวมาดี พอน้ำท่วมปั๊บก็ยกกองทหารขึ้นที่ดอนที่น้ำท่วมไม่ถึง ตรงไหนที่ท่วมไม่มาก ก็ทำนาปลูกข้าวมันตรงนั้นเลย
อ้าว
อยุธยามองแล้วสิ้นหวัง น้ำท่วมข้าศึกก็ไม่หนี รอกองทัพทางเหนือก็ไม่มีเหลือ คราวนี้เอายังไงดี รอเป็นปีมันก็ยังไม่หนีไปไหน พระเจ้าตากที่ตอนนั้นอยู่ในอยุธยาพอดี ท่านก็รบจนรู้สึกว่าไม่ไหวละ ไปตั้งหลักก่อนดีกว่า ท่านก็เลยรวบรวมคนจีนไทย คือต้องรู้ก่อนนะว่าท่านมีเชื้อสายจีนแต้จิ๋ว พอรวมพลได้ไม่กี่ร้อย ก็ยกทัพไปตั้งตัวที่จันทบุรี
นี่แหละครับที่พวกผมสงสัยว่าทำไมต้องไปถึงนู่น สมัยนั้นเนี่ยขี่ม้าเดินเท้ากว่าจะถึงเนี่ยโอ้โห
ตรงนี้มีคำตอบ ตอนนั้นข้าศึกยังอยู่เต็มรอบๆอยุธยา ไล่มาจนถึงแถวเมืองบางกอก คือกรุงเทพธนบุรี แถวๆนี้ข้าศึกยังมีอยู่เพียบ พระเจ้าตากมีคนน้อย ก็เลยต้องหนีออกไปไกลหน่อย แล้วที่ไกลๆออกไปอย่างนครราชสีมา เมืองฝาง เมืองนครศรีธรรมราช ใครๆเขาก็ตั้งเมืองกันหมด มีจันทบุรีเนี่ยเหมาะสุด
เหมาะยังไงเหรอครับ
คืองี้ พระเจ้าตากมีเชื้อสายจีนแต้จิ๋ว ที่จันทบุรีก็มีชุมชนพ่อค้าชาวจีนแต้จิ๋ว มีเรือจอดหลบลมมรสุมอยู่ตรงนั้นในช่วงเวลานั้นพอดี มีอู่ต่อเรือเพิ่มเติมได้อีก แถมทำการค้าเชื่อมต่อจากแผ่นดินใหญ่ หาทุนในการทำสงครามได้อีก ท่านก็เลยเลือกแผนนี้ ตั้งตัวที่จันทบุรี ตระเตรียมไพร่พล อาวุธ เรือ ก่อนยกมาตีอยุธยาคืน
แผนนี้สำเร็จไหมครับ
สำเร็จสิ แต่ก็เกือบไป เพราะว่าตอนนั้นพม่าได้ให้สุกี้พระนายกองอยู่ที่ค่ายโพสามต้น เมืองอยุธยา คอยกวาดต้อนทรัพย์สิน และให้นายทองอินเป็นผู้รักษาเมืองธนบุรี พอพระเจ้าตากท่านยกทัพมาถึงธนบุรี ตอนรุ่งเช้าก็โจมตีพม่าฆ่านายทองอินได้ แต่พม่าบางส่วนก็แตกหนีขึ้นไปแจ้งข่าวให้สุกี้พระนายกองรู้ตัว ก็เลยยกกองทัพมาสกัดพระเจ้าตาก
อ้าวแล้วแบบนี้เราจะรอดไหมอะครับ
ก็รอดสิ ถ้าไม่รอดเนี่ย เราจะมาอยู่กันตรงนี้เหรอ
เออจริง
แต่พระเจ้าตากเองทรงใช้แผนบุกขึ้นไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนตีทัพที่ยกมาสกัดได้เรียบร้อยก็บุกเข้าโจมตีค่ายโพสามต้นในเช้าวันรุ่งขึ้น ทีนี้ค่ายโพสามต้นมันมีสองฝั่งแม่น้ำทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำถูกยึดได้อย่างรวดเร็วพม่าก็หนีไปรวมกันที่ค่ายฝั่งตะวันตกคราวนี้พระเจ้าตากให้ทำบันไดพาดให้ทหารจีนเป็นทัพหน้าปีนกำแพงค่ายเข้าไปต่อสู้อย่างดุเดือด ปีนเข้าไปได้ตอนเที่ยงสักประมาณบ่ายพม่าก็ยอมแพ้หมด เป็นอันว่าเรายึดอยุธยาได้สำเร็จในเวลาแค่10 เดือน แต่พอยึดได้แล้วดูทรงแล้วอยุธยาทรุดโทรมเกินกว่าที่ท่านจะดูแลไหวทหารตอนนั้นก็มีน้อยเหลือเกินท่านก็เลยเลือกแผนรักษาเมืองเล็กๆที่สมตัวดีกว่าก็เลยมาเลือกตั้งเมืองหลวงที่นี่แล้วตั้งชื่อว่ากรุงธนบุรี
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เห็นไหมว่าวางแผนดีๆก็ทำการใหญ่ได้ ตลอดรัชสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพระองค์ทรงวางแผนการศึกกับข้าศึกต่างแดนถึง9ครั้งก่อนจะสืบสานความเป็นไทยมาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ศึกบางกุ้ง ศึกสวรรคโลกศึกเชียงใหม่ครั้งแรก ศึกเมืองพิชัยทั้ง2ครั้งศึกเชียงใหม่ครั้งที่2ศึกบางแก้วศึกอาแซวุ่นกี้ศึกยึดเชียงใหม่คืนจากข้าศึก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของบรรพกษัตริย์ไทย